สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระรามห้านะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะสำหรับการส่งมอบให้กับคุณลูกค้าค่ะ ก็วันนี้เป็นเรื่องงามยามดีเนาะที่ส่งมอบรถ
ครับ
ครับ
อ่าตัวเอเวอเรสต์สปอร์ตให้กับพี่แม็กซ์นะคะ
ครับ
คันนี้ก็เป็นคันที่สองแล้วเนาะพี่เนาะที่กลับมาออกรถอีกคันหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วเป็นยังไงบ้างคะพี่แม็กซ์ในการอ่าแต่งรถในการบริการของโชว์รูมเรา
ครับ ก็วันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาที่โชว์รูมเป็นครั้งแรกก็เข้ามาก็ใหญ่โตก็การบริการก็ดีเยี่ยมครับ
ครับ
ห้องรับรองก็ดีการส่งมอบรถก็ดีครับ ประทับใจมีเจ้าหน้าที่มาส่งมอบเยอะเลยครับไม่เคยเจอครับ
ได้ครับขอบ
ได้ค่ะแล้วก่อนที่พี่แม็กอะค่ะจะเข้ามาจองรถหรือว่าจะติดต่อมา
ครับ
พี่แม็กรู้จักโชว์รูมเราทางช่องทางไหนอะคะ
เพื่อนแนะนำมาครับเพื่อนเพื่อนเคยออกรถแล้วก็ซื้อ
อ๋อ
Ranger ไปคันหนึ่งแล้วก็เลยกลับมาซื้อกับน้องปุ๋ยอีกคันหนึ่งครับ
อ๋อ อ๋อครับโอเค
ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพี่แม็กอีกครั้งนะคะ ที่ให้โอกาสน้องปุ๋ยและโชว์รูมพระรามห้าของเราได้ดูแลนะคะ ก็ขอให้รถคันนี้ขนเงินขนทองเข้าบ้านขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคะ วันนี้ก็ยินดีด้วยนะคะ
โอเคครับผมขออนุญาตสัมภาษณ์พี่พี่โดนนิดนึงว่าเป็นยังไงกับรถคันนี้บ้างครับ
อืมครับผม โอ้ประทับใจมากเห็นแล้วประทับใจจริง
หล่อเลย
<laughs> หล่อมาก
ได้
อืม
service ที่เมื่อเมื่อเช้าเข้าไปรับประทานนู่นนี่นะครับบริการดีไหมครับ
บริการดีมากครับโอ้โห
อืมมีอะไรทานบ้างเอ่ย
บะหมี่มีขนมมีอะไรทานน้ำต้อนรับอย่างดีครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับ ก็เอ่อการบริการของผมแล้วก็ศูนย์บริการ
ดีดีดีมาก
ดีเลยใช่ไหมครับก็
อ่าพี่ศิรัตน์อ่ารู้สึกยังไงบ้างคะในการจองออนไลน์ ตอนแรกอะค่ะ ที่ดูพี่ศิรัตน์เจอน้องพิมพ์จาก YouTube เนาะโอเคค่ะ
ค่ะ
ก็คือดูวิดีโอของน้องพิมพ์แล้วก็ทักเข้ามาตามตามอ่า contact ของวิดีโอใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนั้นดูแล้วเป็นไงบ้างคะรู้สึกรู้สึกยังไงถึงแบบทักมาจองกับเราอะไรอย่างนี้
รู้ รู้สึกว่าที่โชว์รูมจัดโปรน่าสนใจค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ตอนทักมาก็ดูแลดีค่ะ
อืมค่ะโอเคอันนี้ลูกค้ามาจากเดินทางมาจากจังหวัดไหนคะเออลูกค้ามาไกลจากขอนแก่นเลยนะคะ
ขอนแก่นค่ะ ค่ะ
ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไว้ใจแล้วก็ให้ทางน้องพิมพ์นะคะดูแลตั้งแต่วันจองจนยันวันส่งมอบเนาะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็เดี๋ยวจะมีพาไปถ่ายรูปกิจกรรมกับโชว์รูมนะคะจะมีเป็นที่ปรึกษาการขายทั้งหมดลงมาถ่ายรูปด้วยค่ะโอเคได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณ